Just to be with you.
StarBucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็มาอยู่กับการอธิบายนะครับอ่าอ่าพ่อค้านะครับ พอดีไม่ได้อธิบายนะครับ เกมอ่าอันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าพี่ครับซื้อแล้วมันจะได้ buff หมัดเลยใช่ไหมครับ หรือว่าซื้อแล้วมันอยู่ไหนซื้อแล้วมันไปไหนนะครับคลิปที่พี่ทำไปพี่ลืมบอกนะครับ พี่ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อแล้วมันอยู่ไหนมันจะหายไปนะครับ มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ที่ไหนครับ มันจะไปอยู่ที่ตู้สุ่มนะครับ มันจะไปอยู่ที่ตู้สุ่ม ที่นี่นะครับ ก็คือถ้าซื้อแล้วจะเป็นระบบการันตีนะครับ นี่การันตีข้างบนเห็นไหมที่สุ่มมาแล้วนะครับ ต้องสุ่ม สามร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ แนะนำว่าถ้าน้องมีหินด่านต่ำๆเยอะๆน้องก็เอาหินด่านต่ำๆไปสุ่มตัวอ่าตัวที่น้องไม่ซีเรียสก่อนนะครับ อย่างเช่นผมสุ่มไอ้อ่านี่ผมสุ่มเบจิต้าเล่นนะครับ ได้สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ผมก็สุ่มไอ้นี่เล่นนะครับ นี่สุ่มไอ้นี่เล่นนะครับ จนเต็มเห็นไหมครับ พอเต็มแล้วเนี่ยคราวนี้สุ่มครั้งต่อไปอะครับ สุ่มครั้งไหนก็ได้ครับ ซ้ายหรือขวา มันจะออก legend มานะครับ legend คืออะไรครับ legend คือ buff เหลืองนะครับ buff เหลืองสาม buff นี้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ buff มากกว่านี้ป่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แต่ปัญหาผมจะลองกับตัวไหน ถ้าเอาลองกับตัวนี้ ถ้าติดสมองนี่โง่เลยนะเนี่ย ถ้าสุ่มตัวนี้กลับมาเป็นธนู ก็เล่นได้ อืมอ่ะนี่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 ซูคุนะก็ได้ สุ่มซูคุนะเล่น สุ่มอ่ะสุ่มซูคุนะเล่นซูคุนะนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้หินหนึ่งก้อนนะครับ หินหนึ่งก้อนกับการันตีข้างบนนี้นะครับ อ่า เรื่องการหาทองไปซื้อครับ แนะนำนะครับ ก็ทองหาไม่ยากนะครับ ลงดันแดงดันเขียวลง raid นะครับ หรือว่าทำ quest ประจำวันนะครับ เนี่ย quest ประจำวันก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ อ่าฮะ แล้วก็ อ่า อย่างน้อยบางคนอ่ะเป็นผู้เล่นมาอ่า ผู้เล่นที่สายฟรีอะครับ โอกาส อ่า ถ้าน้องไม่ซื้อ game pass อันเนี้ยแป๊บนึงนะ เอาตัวยัดก่อน โอเคเอ๊ะไอตัวนี้สุ่มได้ปะเนี่ย เฮ้ย ลองดิ อ่า ถ้าน้องไม่ซื้อ game pass ตัวเนี้ย โอกาสออกเห็นไหมครับ มันจะอยู่แค่ประมาณ อ่า อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า อันนี้ ศูนย์จุดสาม หมัด ศูนย์จุดสาม เลยนะครับ หมัด ศูนย์จุดสาม แต่ธนูกับหมัดอะไรเก่งกว่ากัน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งต่อไปเลยนะครับ พี่จะลอง test ว่า อ่า ธนูตอนนี้มันติด meta นะครับผมว่าธนูดีกว่าหมัดนะครับ เพราะว่าผมคี cri rate ของผมมันเจ็ดอ่าแปดสิบกว่า ผมว่าธนูดีกว่าหมัด แต่จะเอาลองธนูสู้กับปี นะครับธนูสู้กับปีกธนูสู้กับสามเหลี่ยมนะครับดูว่าธนูเล่นได้หรือเปล่านะครับนี่ผมมีธนูห้าร้อยหกสิบนะครับมีสามเหลี่ยมเจ็ดร้อยมีกร เจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองดูครับว่าธนูตบไอ้พวกนี้สามตัวนี้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปลองให้ดูนะครับว่าธนูตบสามตัวนี้ได้ไหม ในเมตานี้นะครับถ้าธนูธนูตบสามตัวนี้ได้บอกได้เลยว่าอ่าธนูหมัดนี่ดีมาก แต่นี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับเพื่อคนดูนะการันตีนี้นะครับลองสุ่มปั๊บเฮ้ยได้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 สุ่มได้ นี่ไงได้ธนูเห็นปะ สุ่มยังไงก็ได้เหลืองนะครับการันตีหายไปแล้วเห็นไหมครับก็ไปซื้อใหม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ไปดูอ่าผมเหลือทองปะวะ <coughs> อ๋อทองไม่เหลือทองไม่พอโทษด้วยนะครับก็วิธีการดูพ่อค้าผมบอกในคลิปที่แล้วแล้วนะครับพ่อค้ามาทุกหนึ่งชั่วโมงอ่ามาทุกสี่ชั่วโมงนะครับในสี่ชั่วโมงนั้นมันจะอยู่แค่ชั่วโมงเดียวอย่างเช่นอ่านับอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยพ่อค้ามาตอน สิบหกนาฬิกาใช่ไหมครับผมมันจะอยู่แค่หนึ่งชั่วโมงสิบหกนะครับ อยู่แค่หนึ่งชั่วโมงก็คือหายสิบเจ็ดนะครับพอสิบเจ็ดปุ๊บน้องนับสามชั่วโมงสิบแปด สิบเก้าพอยี่สิบมันจะมาอีกรอบนึงนะครับมันจะหายตอนยี่สิบเอ็ดน้องก็นับต่อครับยี่สิบเอ็ดใช่ไหมยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วมาอีกทียี่สิบสี่หรือเที่ยงคืนนับอย่างนี้ก็ได้หรือมาทุกสี่ชั่วโมงนะครับมาทุกสี่ชั่วโมง อันนี้ร้อยห้าสิบตังค์อ่าทองไม่พอนะครับซื้อให้ดูไม่ได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับบางคนที่การันตีแบบที่ผมมีหินอยู่ห้าร้อยแต่ผมสุ่มไม่ได้บัฟเหลืองเลยทำไงดีครับไปฟาร์มทองครับแล้วก็มาซื้อการันตีอย่างน้อยได้เหลืองนะครับถ้าน้องไม่เกลือคงไม่ติดสมองนะครับแต่ถ้าน้องได้หมัด ธนูอะไรเงี้ยมันก็ยังเล่นได้นะครับหมัดธนูอะไรก็ยังเล่นได้ ตัว <laughs> ตัวหลักผมมีธนูก็ตามนั้นนะครับก็ขอว่าคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับทำให้น้องแบบว่าอ่ารอดจากการเกลือนะครับถ้ามีตรงจุดเนี้ยก็สบายๆได้เลยไงก็ เจอกันใหม่ถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับพอดี พี่ก็จะพยายามหา ข้อมูลนะครับมาใส่เป็น คำแนะนำไปเรื่อยๆนะครับคนที่เพิ่งมาเล่นนะครับไปดูทริคการเล่นทั้งสิบเอ็ดคลิปได้เลยนะครับผมทำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับมีสอนแทบจะทุกอย่างถ้ามันขาดเหลืออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไหนคลิปหนึ่งก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวพี่จะมาทำเพิ่มให้ นะครับหวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ทูตสวรรค์ที่มาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิต ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ก่อนซื้อข้างใน คนรู้